ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรก็ยืนยันนะคะว่าทางจังหวัดพร้อมแล้วที่จะต้อนรับนักปั่นจากทั่วประเทศร่วมชิงชัยในศึกสองล้อไทยแลนด์โอเพ่นค่ะ สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะร่วมกับจังหวัดกำแพงเพชร องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรและอุทยานแห่งชาติคลองลานเตรียมจัดการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาทางเรียบและจักรยานประเภทถนนไทยแลนด์โอเพ่นชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนามที่สอง ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ที่อุทยานแห่งชาติคลองลานอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนั่นเองค่ะ
ก็สำหรับการแข่งขันในจักรยานเสือภูเขาทางเรียบแล้วก็ประเภทถนนไทยแลนด์โอเพ่นชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่สองเนี่ยนะฮะสมาคมกีฬาจักรยานก็ร่วมกับจังหวัดกำแพงเพชรองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับเทศบาลตำบลคลองลานพัฒนาและก็สมาคมกีฬาจักรยานชากังราวจังหวัดกำแพงเพชรเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนอกจากนี้ในพิธีเปิดการแข่งขันแต่ละวันจะมีพิธีถวายพระพรชัยมงคลและก็ลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระองค์ทรงพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศให้แก่สมาคมและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นเองครับ
ทั้งนี้ค่ะนายชาทิพย์รุจนะเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเปิดเผยว่าได้ต้องขอขอบคุณทางสมาคมกีฬาจักรยานที่ให้เกียรติจังหวัดกำแพงเพชรร่วมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาทางเรียบและจักรยานประเภทถนนไทยแลนด์โอเพ่นชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่สองซึ่งทางจังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมเอาไว้หมดแล้วนะคะยินดีต้อนรับนักปั่นพร้อมผู้ติดตามอยากให้มาสัมผัสกับความสวยงามทางธรรมชาติแล้วก็วิถีชีวิตชนเผ่ากับเส้นทางเรียบผืนป่าเทือกเขาตะวันตกรวมทั้งจะได้ลิ้มชิมรสผลไม้ของอำเภอคลองลานไม่ว่าจะเป็นทุเรียนและเงาะตลอดจนเครื่องเงินงานฝีมือที่เป็นของฝากที่ระลึกติดมือกลับบ้านได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะซึ่งจักรยานเสือภูเขาทางเรียบ Thailand Open จะเริ่มการแข่งขันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ค่ะจะปล่อยตัวตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ